แต่วันนั้นสวยนะ ต้องมีเพื่อนถ่ายให้จริงๆอะ ทีมงานอะ
ใช่ มันควรจะมีเพื่อนแต่เราไม่มี
เราไม่มีตากล้องไง วันนี้ตากล้องเราลาหยุด
ใครวะ
<laughs> ตากล้องเราลาผิดวัน <laughs> ยังไงก็ไม่ใช่ตากล้องอะ ใช่
คนเยอะมาก
ตรงนี้ไม่เห็นเหมือนในหนังเลย คนน้อย
กำลังหามุมที่จะถ่ายรูปได้ คิดว่า
ซึ่งไม่มี
ไม่มี
วันนี้รายการกลับมามีสองคนแล้ว
กันแลนกับพี่จอง
เออ
เมื่อกี้ได้ทำตัวเป็นคันแลนกับพี่จองแล้ว
ฉันดิบเถื่อน
เทสใหม่
อยากให้
ที่นี่คือสถานีสนามชัย เรากำลังจะไปวัดโพธิ์นะคะ สถานีสวยมาก สถานีเหมือนวัด เราจะออกไปวัดโพธิ์แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปที่วัดอรุณ แต่ตอนนี้ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ สนามชัย ตอนนี้กำลังงง หลังจากออกจากห้องน้ำ
โอ้ย
องค์กรลึกลับแล้วไปไม่ถูกละ ต้องกลับไปที่ทางออกหนึ่งนะ
ดีนะ
ออกที่ทางออกหนึ่งมิวเซียมสยาม
เพราะว่าแค่
อุ้ยออกมาแล้ว
แค่คลิปถ่ายนี่ก็นานแล้ว
กว่าจะออกจากสถานีผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง เพราะว่า
หลง
มึนเอง นี่ อันนี้คืออะไรอะ
เป็นคน
วันลาดลม
อุ้ยร้อนนะต้องใส่หมวกแล้ว
เอ๊ะนี่คือมิวเซียมสยามอยู่นี่ใช่ปะ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้มาไม่เคยมาเลย
อุ้ย ฟังไม่ไหว แต่ร้อนมากนะทุกคน
เอ้ยดีใจ
อันนี้คือมิวเซียมสยามที่เราไม่ได้มา
ไม่เคยมาเลยเพราะว่ารู้สึกไกล
ออกมาก็คือเจอเลย อันนี้จากมิวเซียมสยามออกมาก็คือเดินตรงไปนะ
วัดโพ
เพื่อที่จะไปวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือว่าวัดโพ
ใช่ เราต้องเสิร์ชดีๆ นะ
Google Map บอกว่า สี่ นาทีนะคะ สองข้างทางก็คือสวย วันนี้เป็นวันหลังคริสต์มาสหนึ่งวัน คนก็เยอะนะ คิดว่าถึงแล้วนะ
ใช้การคิดเอา
เมื่อกี้เดินเกือบหลง
นี่ไงมานอนสวดมนต์ข้ามปี
ถึงแล้ว
โพโอเพน
วัดโพ ชาวไทยก็จะเข้าฟรีนะ
อ๋อคนไทยไม่เสียตังค์ที่นี่ปะทำพิธี
ทำพิธีอะไร
ขจัดสิ่ง
แต่โอ๊ตเข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้ เพราะว่าไปเชียงใหม่ก็เข้า
เพราะโอ๊ตบอกว่าไม่ได้ไม่ใช่เป็นผี
<laughs> ไม่ใช่ผี ตรงนี้
เข้าวัดได้นะ
เข้าวัดได้
วัดนี้จะมีแมวเยอะเราเคยถ่ายลงเพจใน Facebook ไปแล้วเดี๋ยวเราจะตามล่าหาแมววันนี้พาโอ๊ตมาว่าเพราะว่าชวนมาดูแมว
เออหนิงเคยถ่าย ให้ติดตาม ก็อยาก อยากแมว อยากแมว
อยากแมวคือมีความติดคันแลนกับพี่จองละ
อยากเล่นกับแมว แต่เราไม่มีของกินให้แมว
สวย สวัสดีปีใหม่นะทุกคน
มึงอันนี้ไม่ใช่วัด King the Land ใช่ปะ
ยัง
ที่หนึ่ง ไปตามหาแมว นี่ไงเขาใส่ชุดไทยด้วย มึงเราไม่เคยมาถ่ายรูปที่นี่ใช่ปะตอนเรียนอะ
จำเหมือนเคยมานะ
จริงเหรอ เออ
เออ ตอนสมัยเราเรียนนิเทศศิลปากรกันอะ
กูอาจจะเคยมาแน่เลยวะ มันจะมีวิชาโฟโต้
มันจะมีวิชาหนึ่ง มันจะมีอยู่วิชาหนึ่ง ที่ให้เราออกมาถ่ายรูปข้างนอก แล้วก็ได้มาวัดแต่เราจำไม่ได้แล้วว่าวัดอะไร
ซึ่ง อาจารย์ อ๋อ ไม่ใช่ คิดว่าอาจารย์เป็น influ ไม่ใช่ <laughs> มันจะมีอาจารย์เป็น influ ด้วยชื่อดังจริงๆเออใช่
เออเรามีอาจารย์เป็นอินฟู อาจารย์เปิด YouTube ด้วย
จำได้แล้วจำได้เคยนั่งตรงนี้
อ้าวโอจำได้
เพราะว่า เออเคยมาทุกคนจะมานั่งพักเหนื่อยตรงนี้แล้วก็แอบถ่ายรูปเพื่อนแบบทุเรศทุเรศ <laughs> ตรงนี้แล้วยังมีรูปอยู่
ตรงนี้คือตรงไหน
หรือว่าทุกวัดมันเหมือนกันวะ แต่มันจะมีช้างให้นั่งเนี้ย
จำไม่ได้ว่ะแต่เราเรียนแถวแถวนี้เนาะ
ใช่
มันก็เลยจะแถวแถวนี้แหละ
สาวศิลปากรอุ้ยตรงนี้สวย ฟ้าก็สวย สวยเนาะทำไมมาดูตอนนี้มันรู้สึกสวยกว่าตอนเรียนวะ เพราะว่าตอนเรียนอาจจะต้องทำภารกิจหรือเปล่า เป้าหมดเลย ตั้งแต่หลงทาง
ทำไมอ่ะ เรามาพาโอ๊ตมาที่นี่เพื่อพาดูแมวนะ
มาดูแมว ใช่ตั้งใจว่าจะถ่ายแมว
แต่ทำไมไม่มีแมวเลยสักตัว
หรือว่าแมวย้าย
เขาจับแมวไปเหรอ
ถูกกวาดล้าง
แมวหายไปไหนหมด ไม่งั้นเราจะไปวัดอรุณแล้วนะ
วัด King the Land ความรู้นะคะ วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม คือวัดเดียวกับวัดโพธิ์ ไม่มีเลย
ไม่มีหมาและแมวสักตัว โอ้อันนี้คือทางเข้าที่เข้าไปเจอพระที่นอนองค์ใหญ่ๆนะคะ นี่คือคนเยอะมาก สู้ไม่ไหว
โอ้
กรุ๊ปทัวร์เยอะมาก
หมิงไม่สู้แล้ว
ไปแล้วเราจะไปวัดอรุณ
<laughs> วัดอรุณตามรอย King the Land
แล้วเราก็ไม่เจอหมาเจอแมวเลยสักตัว
โอ้เสียดายมาก ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีโอกาสไปต่อ อุ้ยเด็กน่ารักจัง
ใช่แล้ว
อันนี้คือจะต่อไป
จะออกไปขึ้นเรือ
ที่
ที่โป๊เรือเพราะว่าได้ยินเขาพูดเมื่อกี้ ไปไงก่อน
นั่นเหรอเรือ กลิ่นอายของศิลปากร กลิ่นอาย
นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถนนยมราช
ตลาดท่าเตียน
ใช่แหละ
จริงอยากชวนดู
อยากถ่ายรูปตรงนี้อ่ะ แต่คนเยอะมากเลย
เอออยากถ่าย ถ่ายรูปป่ะ ผัดไทย
ผัดไทยของชอบของมึงอ่ะ หนิงชอบกินผัดไทยค่ะ
เฮ้ยร้านดูดีนะ คนเยอะด้วยอ่ะ
กูอยากกินน้ำหวานอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นผัดไทยกระทงทอง
อุ้ยร้านดีเหรอ
น่าจะดีนะ คนเต็มเลย
แน่นมากแม่ ไปอะไร
คนเยอะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือ
อ๋อ อยากทำคลิปหนึ่งที่แบบมากินตลอดอะไรแถวเนี้ย แต่มันน่ารักนะ
อืม
แต่ก็ไปซื้อชาม
กินปรับระดับด้วยนะ ต้องกินถ้าไม่
เสื้อช้างน่าซื้อมาก เสื้อกล้าม
ยาจีน
ชุดฮันบก สวยอะ
มาถึงท่าเรือแล้วไม่รู้ไปถูกหรือเปล่า
ถ้าหนิงใส่ต้องสวยมาก เพราะว่าหน้าเขาเหมือน
เฮ้ยไปวัดอะไรอ่ะ เฮ้ยถูกต้อง ไปวัดอรุณนะทุกคน ห้าบาท เรือแล้วนะทุกคน
ใช่ไม่ได้มาตั้งแต่เรียนอะศิริราชเราไม่ได้เรียนที่นั่นใช่ศิริราชปะ
คิดว่าใช่
เออ สมัยเรียน
เราเรียนศิลปากรแต่ไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้เฮ้ยเคยฉันเคยนั่งกับปอมแต่ตอนนี้เพื่อนหายไปแล้ว
ใช่ เราเที่ยว เคยเคยนั่งเรือบ่อยมาก ค่ะเราเพื่อนดูคลิปนี้อยู่
ถ้าปอมดูคลิปนี้อยู่โปรดติดต่อมา
เออ ดีมาก เรือยาว
มีอะไรเหรอ
แล้ว
ถึงแล้ววัดโพ
อรุณ
เอ้ยไม่ใช่
วัดอรุณ
วัดอรุณ
ห้าบาทมาถึง ไม่ค่ะ เขามีกิจกรรมให้ใส่ชุดไทยด้วยนะ
สวย
น่าจะประมาณห้าร้อยบาทเจ็ดร้อยประมาณนั้น เดา เข้าไปกันค่ะ
นี่โอ๊ตขึ้นไปแล้ว ตามไป ร้อนมากเลยนะทุกคนแต่ว่าสวย
มีเหล่าคนไทยเต็มเลยคนไทยโบราณ
คนใส่ชุดเต็มเลย
อืม
สวย
สวยมาก เออ อันนี้ยังดูเป็นแบบยักษ์หน่อย วัดก่อนมันดูเป็นยักษ์จีน แต่คนจีนก็เยอะ
บรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก
คนใส่ กางเกงช้างกับชุดไทยเยอะมาก
เราจะต้องหาที่ทำถ่ายทำ
เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปบ้าง
ต้องใส่หมวกแล้วแหละ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มันจะถอดเสื้อออกมา
จัดแต่งนิดนึงก่อนจะถ่ายจริง เราขึ้นมาหนึ่ง step แล้วทุกคน
เย่
ร้อนมากแสบตาตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลย
เออด้านนี้ได้อยู่นะถ่ายรูปอะ
คนเยอะมาก
คนออกไป เซลฟี่กับประติมากรรม
ลายเขาสวยมากเลยนะ
คนปั้นเก่งมากแสดงตัวเดี๋ยวนี้ เดนหนิงจะทำท่านี้ <laughs> หรือว่าท่านี้ก็ได้ ง่ายหน่อย ตรงนี้ดีจังล่ม
โอ้กำลังจะไปหาที่ถ่ายรูปนะคะ นี่บันไดชันมาก ต้องเดินดีๆนะทุกคน
บอกว่าจะนั้น
ตรงนี้รู้สึกว่าห้าม เพราะว่าเขาติดป้ายไว้
แต่เราก็จะไป
สูงมากนะ
ไหม ตรงนี้สวยอ่ะ ถ่ายรูปไว้ เราต้องแพนอย่างนี้ไหม ใจค่ะ
คนเยอะมาก
ตรงนี้ไม่เห็นเหมือนในหนังเลย คนน้อย
กำลังหามุมที่จะถ่ายรูปได้
<laughs>
คิดว่า
ซึ่งไม่มี
ไม่มี ดีนะตอนนี้ยังมี
คนเยอะ
แดดร่มลมตก
มึงแต่วันนั้นสวยนะ ต้องมีเพื่อนถ่ายให้จริงๆอ่ะ ทีมงานอ่ะ
ใช่ มันควรจะมีเพื่อนแต่เราไม่มี
เราไม่มีตากล้องไง วันนี้ตากล้องเราลาหยุด
ใครวะ
<laughs> ตากล้องเราลาผิดวัน <laughs> ยังไงก็ไม่ใช่ตากล้องอ่ะ มาเที่ยวจบวันอ่ะ
ต้องบอกลาวัดอรุณแล้ว
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ แปลว่าวัดไทยโด่งดังมากๆ
จริง
นักท่องเที่ยวเขาพามา
พอเราพูด เริ่มดัง
<laughs> โด่งดัง
อันนี้เรากำลังจะไป
อันนี้ร้านเช่าชุด
หาร้านไอติม
ไอติม
ที่เป็นรูปวัดอรุณ Google Map บอกว่าให้เดินมาเนี่ย
ตรงนี้ดูโจโจ้ดีเป็นสถานที่ขายเสื้อผ้าเช่าชุดแน่นอน
เป็นแหล่งของคนนักท่องเที่ยวเลย เดินมั่วมาอยู่กองทัพเรือแล้วเนี่ย งง ไม่ได้กินละมั้งไอติม
แบบไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ถึงแล้ว ไอติมวัดอรุณ มาถึงแล้ว เราจะลากันที่วัดอรุณ
นี่ และเข้าเมือง
ไปเที่ยวต่อ บ๊ายบาย
ข้างใหม่
ลา